ค่ำคืนนั้น สัญญาณไฟแดงของเมืองหลวงยังคงสาดส่อง ซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งในกรุงเทพมืดมิดกว่าปกติ มีเพียงเงาดำทะมึนที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันคือมิวเซียม แมวจรจัดขนดำคลับที่ถูกทิ้งให้เผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยว แต่ทุกครั้งที่ย่ำค่ำมิวเซียมจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงขนสีดำคล้ายเงาตกค้างเป็นปริศนา ชาวบ้านแถวนั้นกระซิบกระซาบกันว่ามันเป็นแมวผี สัตว์วิเศษ หรือไม่ก็ถูกลักพาตัวไป แต่ไม่มีใครเคยเห็นจุดจบของมันจริงๆ จนกระทั่ง ณัฐ เด็กหนุ่มจิตอาสา ผู้ดูแลศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดใกล้ๆ เกิดความสงสัย เขาตัดสินใจแอบตามมิวเซียมไปในคืนนั้น แสงไฟฉายกระทบใบหน้ามิวเซียมที่กำลังมุดเข้าใต้รั้วเหล็กอันหนึ่ง มันไม่ใช่รั้วธรรมดา แต่เป็นทางลับสู่โกดังร้างใจกลางเมือง ณัฐเบิกตากว้างเมื่อเห็นภาพตรงหน้า มิวเซียมไม่ได้ไปหาใคร แต่มันกำลังทำงาน ภายในโกดังนั้นเต็มไปด้วยสัตว์จรจัดหลากหลายชนิด ทั้งหมา แมว กระต่ายและนกที่กำลังป่วย บาดเจ็บ หรืออดอยาก มิวเซียมกำลังใช้ความรู้ที่มันแอบเรียนรู้มาจากหนังสือเกี่ยวกับสัตวแพทย์ที่เจ้าของเก่าทิ้งไว้ มันกำลังฉีดยา จัดการบาดแผลและให้อาหารอย่างชำนาญ ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือ แต่มันกำลังรักษาพวกมัน ณัฐไม่รอช้า เขาก้าวเข้าไปช่วยมิวเซียมทันที สัตว์จรจัดที่นี่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกวิธี ทุกอย่างที่มิวเซียมทำเต็มไปด้วยความรักและความหวังที่ล้นเหลือ ณัฐรู้ในทันทีว่าเขาและมิวเซียมคือทีมเดียวกัน เขาไม่ได้กำลังช่วยแมวจรจัดธรรมดา แต่เขากำลังทำงานร่วมกับฮีโร่ตัวจริง เสียงกิตติศัพท์ของมิวเซียมแพร่สะพัดไปทั่ว จนมีอาสาสมัครและเงินบริจาคหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย มิวเซียมไม่ได้แค่รักษาบาดแผลทางกาย แต่มันกำลังเยียวยาจิตใจของสัตว์ทุกตัว และที่สำคัญที่สุด มันกำลังปลูกฝังความหวังให้กับมนุษย์ที่เคยหมดศรัทธาไปตลอดกาล